ครับสวัสดีครับพี่น้องมีสายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุภูสุขคนนะครับวันนี้ผมขี่รถผ่านมา สวน อยู่แถวแถวรอบบ้านนะครับพอดีเห็นกระเจ้าตัดต้นไม้ก็เลยจอดรถถามนะครับว่าเป็นอย่างจังตัดต้นไม้ออก เจ้าของสวนเพิ่นก็ว่ามันเป็นไฟฟ้าลงนะครับมันเป็นต้นไม้ไปถึงกับสายไฟแรงสูงนะครับเป็นอันตราย เราก็เห็นเองกับเรานะครับว่ามันเป็นแบบไฟฟ้าลงมาในต้นไม้ต้นไม้ใต้นะครับบางบางต้นไม้บางต้นนี่เหี่ยวนะครับไหม เพื่อตัดออกกันนะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าจะได้ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของคนที่สัญจรไปมา เพราะอยู่ในถนนครับตอนนี้ถนนตอนนี้คนผ่านไปผ่านมานะครับก็เห็นว่ามันอันตรายแห้ง เพื่อก็เลยตัดออกนะครับนี่เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าปลูกต้นไม้ไกล กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ให้ห่างออกไปประมาณสิบเมตรถึงห้าเมตรนะครับผม ครับนี่ก็เป็นไม้พยุงนะครับเพิ่นก็จงไว้เอาเรือไว้เฮ็ดเสานะครับบ่ได้ไปขาย เฮ็ดเสานั่นเสานี่ไว้เฮ็ดอันอื่นนะครับบ่ได้ไปขายแต่ว่า ไม้อย่างอื่นคือไม้ยางนาไม้หยังก็เอาไปขายครับตันละเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไม้ร่วมไม้ไม้ซับนะครับเนาะ เป็นหน้าที่เสียดายอยู่แต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าต้นไม้ มันไปฝาดสายไฟเพิ่นเห็นว่าครับ เป็นการ ปลูกที่ผิดพลาดหน่อยนึง คือผิดพลาดอย่างแห้งนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าหมอต้องปลูกอย่างอื่นใส่น้ำนี่คือไม้ประดู่เพิ่นก็เก็บไว้แน่นะครับ คือเอาไว้แบบ ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับพอใช้ได้นะครับ ไม้ดูนี่ออกมีแกนนะครับแต่ไม้พยุงแกนบ่มีนะครับ ไม้ดูนี่มีแกนนะครับพยุงนี่แกนบ่มีเลยนะครับแปดเก้าปี ครับ
ครับ
ให้มันมาหาจะได้มันจังว่าลงหอด นกเราเขามานี่เขาออกเลยนี่เนาะ
ตัดออกแล้วต้นนี้ไว้นี่เราบ่ถึงหรอกมั้ง
ฮะ บ่อยู่แล้ว
แม่นบ่
เออมันอยู่ฟังหุ่นก็จริงอยู่แต่ว่าเรามันใหญ่กันแห้งนี่
ฉันสิมาตัดอยู่สิมาตัดพร้อมไว้
นั่นก็ก็ขย่อมนั่นก็แม่น
เออฉันสิมาตัดพร้อมอยู่ข้างตรงนั้นนะ
เออ เรียกกองหนึ่ง
ไอ้ต้นนี้มันมันเป็นไม้ร่วง
มันตาย
อืม
มันตายแล้ว
ตายแล้ว
ผมไปไม่รู้เขาขายคนละอย่างกัน
ขายคนละอย่างอยู่ข้างคนละอย่างอันนี้ก็คนละอย่าง
แสดงว่าเวลามันวิ่งไปใส่อันอันเปื่อยๆนั่น
เออมันมีมันแตกจวดจวดเลยล่ะ
แตกไฟแตกจากกันลงมา
เออ
แล้วไฟไฟแห้งสูง
ลอกมันเอา
ไฟแห้งสูงผมไม่เคยเห็นเลยหรอกมันต้นมะล่ม
เอ้ยลอกมันได้ย่านแห้งได้ปานใดอีต้ามันน่ะห้องสิเป็นสิตาย
ไม่เห็น
ไม่เห็นสิ
โอ้ จักปีเนาะ
ว่าย
ไอ้ไอ้จักจักต้นเก่าจักแถวนี่
ว่ายใหม่ มันก็สองแถว
อืมอืม
ว่ายใหม่มันก็ใหม่เลยได
โอ้ยป้ายใหม่เห็นพี่ใส่ก็นั่นใหม่เลย
เออใหม่เลยไดใหม่ใต้เลยได
อู้ มันมันช็อตเนาะทำไมคนอยู่สิบ่ย่างกันเนาะ ไอ้คนอยู่ก็ใหม่บ่ย่างกันเนาะ
เอ้า ไม่ย่างเลยแล้วดิ่งดิ่งไอ้ติ้นเปียกๆบ่ใส่รองเท้าบูทนี่อันนี้แล้ว
เออ
หมดไปเลย
ครับ โอ้แสดงว่าอันตรายเลยครับพี่น้องนี่อันตรายแห้ง
โอ้ยอันตรายแห้งเห็นบ่เขาจังให้ตัด
ครับ ไฟแรงสูงกับกงไม้นี่
ปลูกบ่เงยเบิ่ง
คือต้นต้นต้นปูนนั่นไฟบ่ทันมา แม่นบ่
มาแล้ว
ไฟแรงสูงนี่มาแล้ว
โอ้มันบ่เงยเบิ่งยัง้ว่ามันของใหม่มันหลายมันก็ขัวเอาปลูกเอา
โอ
เฮาว่ามันบ่ได้ได้แบบนี้มันสิตัดออกได้นี่ มันก็บ่เห็นพ่อแม่อีหลี แม่แล้วมันบ่อยู่ไอ้เฮาอยู่ติผู้เดียวเขาออกออกสิตายยามใดบ่
แม่นอันตรายแห้งเนาะ
เออคันเป็นจังซี่นะ
นี่ครับเป็นผลของการที่ปลูกต้นไม้บ่ได้คิดเนาะนะยาย
นี่ล่ะมันบ่คิดมันบ่ว่า
เอ่อคิดบ่ได้คิดว่าวันสิใหญ่ไปหนานะครับเพราะว่าผ่านไปเจ็ดแปดปีเก้าปีครับมันก็ เกิดการปะทะกันระหว่างไฟฟ้ากับ เอ่อกงไม้ครับมันก็เลยลงมาครับมีคนเห็นว่ามันลงมาในต้นไม้
มันอันใดก็บ่ทอเวลาฝนตกแล้วก็มันล่มนั่นล่ะ
เอ่อต้นต้นไม้นี่ใต้นะครับต้นไม้ใต้
เออมันล่มแล้วไอ้ไฟมัน อันวันใจนั่นน่ะอันแรกมันว่ามันลุกเวอเวอเลยได้มันว่า
เจ้าของหน้าเพิ่นก็เลยเจ้าของต้นก็เลยตัดออกครับกันนะเสียดายแต่ว่าเฮ็ดจะได้เนาะครับเนาะ พออยู่ในไฟฟ้าคือมันสดคนใต้ก็อันตรายนะครับหรือสดอันอื่นนะครับนี่ ต้นประดู
มามัน
แปดปีเก้าปีนะครับยังหน้า
เอากับเขาบอกแล้วเขาบอกว่ามัน อันตรายได้นี่แอนว่ามันมันบ่ได้ได้นี่
เพราะว่ามันมันอยู่ในทางแห้งเนาะใหญ่มันมันติดเสาไฟฟ้า
เออ ติดเสาไฟฟ้า แต่ป้องก็บอกให้มันนั่นไหนบ่นั่นคือบ่น่ะมันก็สูงขึ้นเลยแล้ว
เออ เอออันนั้นพายุมันก็มาแล้วนะ
เออ
เริ่มมาแต่ว่ากองย่างกับกองนี้ขึ้นตรงแล้วบบริกเลยแล้วกองย่างกองดูขึ้นตรงเป๊ะเลย
ต้องเฟสิ
มันแลนลงมาขึ้นคือมองเห็นในใน
นั่นแหละลงถึงเด่นเลยไหน
บ่
ขันดิ้นขันดิ้นเปียกๆไอ้ฝนตกมันยังนี่แสดเลยนี่รองเท้ารองเท้าหันเปียกนี่
โอ้ เสร็จ อันไหนคุณลงบอกเนาะแต่ว่ามันคุณประท่านก็ตัด
เออ ฝนมันยังหัวมันดอกตัดหัวมันหล่นละ
ตัดไป พอได้ก็ตัด
อันสังเกตกับผัวเผื่อ
จิตอ๋ออืมอืมอืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นขายจะไหนยาย
ตัดกา
เพิ่นไปขายจะไหน
ได้ตั้นนะเจ็ดร้อยกว่าไอ้ใหม่นี่
เป็นไม้ร่วม
เออมันเป็นไม่ร่วม ก็สร้างมัน
โอ้
เขาตัดสินใจแล้วว่าสร้างมันใครเจ้าของตาย
ใต้เจ้าของอายุพื้นใต้น้ำ <laughs> บ่ได้เขามาหาเห็นหาหยังมันสิบ่ตายแล้วกันบ่สอนเนอะ
ตายน้ำกันติฝนตก
อ้าวบ่ต้องเสียดายมันเนาะ
เออบ่ต้องสิได้มัน
โอ้ยครับนี่
สร้างมันได้แน่ก็เอาใครก็มันบ่ได้
บ่บ่เสียดายก็เสียดายอยู่
เออแบ่งกันใส่
เสียดายไอ้กกดูนี่แล้ว ดูกองอยู่ ไม่ดูบ่ทันพ่อใส่เนาะ โอ้ยก็แม่น
เฮ็ดจังได
ก็แม่นยาวๆก็พอเหลือเอาอยู่
บ่ออกสิเฮ็ดจังได
บ่ก็แม่นยาวๆนี่ก็พอเหลือเอาอยู่นี่ ตอนนี้ก็เลยให้ไปลูกตั้งขาโต๊ะขาหยังได้อยู่แต่ไม่ค่อนหูเฮ็ดนะนี่ คือตัวนี้กับตัวนี้เนาะก็แม่นบ่ทันตัดออก
ก็ได้อยู่ค่ะตั
ถ้าตัดออกก็เฮ็ดเป็นอันนั้นได้อยู่มันแต่มันมันก็อ่อนคือว่าล่ะบ่ทันมีแกน
มันยังอ่อนอยู่บ่ทันมีแกนมีหยัง
เก้าปีถึงบ่เก้าปีหรือสิบปี ไม่นี่แปดหรือเก้าปี
ถึงบ่ สิทันท้องยังตัวเรา
แปดปี
แปดปี
เออ โอ้เนาะโอ้
นั่นแม่โยกก็บ่ไงบ่ไงยังบ่ทัน บ่ทันมีใส่นะ
บางอยู่บางอยู่พุ่นยี่สิบห้าปีพุ่น
เออแม่โยกท่านมีใส่มีอันนี้ อันเป็นว่องๆเพิ่นเพิ่นเหรียญบาทเท่านั้นเอง แต่เพราะมันพอว่ามัน โอ้ยไม่ย่าน
สุดป่านี่สุดป่านี่มันจักร้อยต้นใหญ่
ฮะ
ประมาณจักร้อยต้น
โอ้โหเด้อ
ถึงร้อยเลยเนาะ
ก็หลายร้อยอยู่สองสามร้อย
เอาไปขายไหนแล้ว
โอ้ยไปขายเยอะดอกสิหมดล่ะ
ตัดสองมือสามมือเนาะ
เออตัดไปสองสามหมื่น
เห็นตัดเมื่อวานเองบ่ได้จอดถาม นี่ครับคือการปลูกนะครับปลูกที่ว่า ถึกเสาไฟฟ้าก็จะ
ก็ว่าให้เขาหาคนตัด
เอ่อต้นนี้ก็ต้องเอาออกนะครับนี่ต้องเอาออกคือเกา มาอยู่ติดสายไฟเลยครับเวลาไฟเวลาลมพัดถึงโยนถึงสายไฟนี่ต้นไม้นี่เป็นสนวนเลยนะครับเป็นสนวน
นี่ต้นนี้นี่
ต้นนี้ต้นนี้ต้องเอาออกคือกัน
เอาออกแล้วว่ามันขายได้
มันเป็นได้โอ้ยจะไว้จะขายได้เฮ็ดมาเฮ็ดเฮือนก็ได้นั่น เอาไว้เฮ็ดเสาเฮ็ดเฮือนไปอย่าไปขายทอล่ำกองมันนะขายแต่ป้ายมัน ประเทศไทยในหลายผลแล้วของมุนผู้เฮ็ดดี
ไม่ใช่ตัวเรา
เฮ็ดทานในขายราคาดีกว่าอยู่ครับแต่ว่ามันคือว่าล่ะ จากหันมานี่ก็หนึ่งเสาสองเสา สองเสาสามเสาสี่เสาห้าเสาหกเสา
นี่อะไร เอากาแฟลงอีกกาแฟก็สิเป็น
เออกาแฟมันนั่นมันมันบ่สูง
กาแฟมันสูง กาแฟเลยอยู่ นี่ต้นนี้จะได้นี่ล่ะต้นนี้ก็ ใหม่บักหลายหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวว่านั่นนะ
ไฟใหม่นะ บ่ไอ้ไฟฟ้าอันใหม่บ่
อ๋อเดี๋ยวบอกต้องกันแน่มึงป้ายกันบ่น่ะ นั่นนั่นอยู่ซื้อหนาต้นน่ะ
โอ้มันวี่ใส่
อ๋อ
นี่ตัวนี้นี่
นี่แต่งามันงามันไปผ่านครับนั่นเลยไหน
มันวี่ใส่ก็ใต้ไปเรื่อยใหม่ไปเรื่อย
เออมันก็ใหม่ติมันก็แตกจวดจวดติ
เนาะอันนี้ไม่ยุ่งนอนวี่ใส่นี่
ไม่ยุ่ง แต่สิได้อยู่หัง
ไม่ยุ่งแปดเก้าปีครับ จะได้ก็สิจะได้เนาะ
ได้ สิได้สิจะได้
จะได้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ติดมันอยู่ติดกันนั้นแห้ง โอ้ยก็บงไงเลยครับ
เป็นไง
มันอยู่ติดสายไฟแห้งก็ต้องเอาออกอันตราย โอ้เราใส่เสือกดึงอย่างนี้ตัวนี้
เออเรา ใส่เสื้อเรื่องล่างเสื้อขอสนใจแล้วก็
อืมอืมอืม
เบิ่งมันมีใส่ก่อนมันบ่ทันมี
อ่าพยุงแปดปีเก้าปีครับบ่ท่านมีใส่เด้อยาย
แต่นี้ยังว่า
บ่ท่านมีแกนครับแปดเก้าปีนี่ เห็นอยู่น้อยๆบ่พอโปมือตรงนี้
ทำเหรียญบาทก็บ่ทันได้
นี่คือ บ่บ่แต่ว่ากระพีมันก็แข็งแล้วไม่พยุงนี่ครับ เอายายอย่าไปขายเด้อเนี่ยไว้ให้เสา ไว้ให้เสา
ว่าให้มันตัดไปให้อยู่เพียงหั่นล่ะ
บ่นี่เอาเท่านี้ล่ะพ่อไว้ให้เสาอื่นอย่าอย่าเอาไปขาย ไปขายบ่ได้ราคาอันนั้นว่าถ้าขายเป็นแกลลอนดีกว่า ราคาดีกว่า พยุงครับตัวนี้แปดเก้าปีนะครับแต่ว่าเอาไว้ บ่ได้ไปขายเป็นไม้ขี้เลื่อยนะครับเป็นไม้ไม้ซับนะครับแต่ว่า ไม้ไม้แกลลอนถ้าขายย่ำนั่นตัด ต้นนั้นก็ตัดสั้นๆสั้นตัด โอ้มีหดเพิงเลยอย่าง ห้างเพิงบ่
ของมันเหม็นบ่ล่ะ
ห้างมึงใหญ่เลยเนี่ยเอาไปแล้ว
อยู่บนใด
นี่ห้อยมันเขาไปตัวนั้น ไม่ได้ห้อยกันการนะครับนี่ครับรุ่นเดียวกันของมันนะครับแต่ว่าท่านออกแกนนะครับ อืม พยุงเก้าปีสิบปียังไม่มีแก่นเด้อนี่มีน้อยๆมีใจน้อยๆจะแมนบ่ดอกแก่นมันนี่ อืม นี่ครับพยุงอีกต้นนึงนะครับ แปดเก้าปีครับ เพิ่งเป็นแกนได้น้อยนี่เห็นบ่นี่ กำลังเป็นวงเป็นวงครับ กับประมาณยี่สิบยี่สิบห้าปีพุ่นเด้อ จังสิเป็นแกนใหญ่เป็น ของไทยครับพยุงไทยนี่ครับ เก้าปีนะครับ แปดปีเก้าปีผ่าน
สองมื้อละนี่
ลำต้นกับหนาหก นะฮะ แต่ว่าบ่มีแกนนะครับแกนหน่อยแห้ง พยุงทั้งแถว โอ้ ท่านี่ก็แมนเอากาแฟมาลง
เออกันนั่นละพอดีแหละลูกเขาแม่นบ่ได้อยู่สองแถว
อืม
ลงเอาไปบุสิปูนี่
เสียดายต้นไม้ใดกะทั้งสิจะได้นะครับเนาะ ไฟลงมาในต้นไม้ครับเห็น เป็นแสงไฟปับๆเลยครับเวลาต้นไม้มันผ่านลมพัดไปวี่ใส่กับไฟแรงสูงนะครับ เพื่อต้องตัดออกก็เสียดายก็เสียใจได้นะครับเลยต้องย่อมนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงสิขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียว ที่ติดตามรับชมถึงพิคิดสันแต่อาจจะเป็น อุทาหรณ์ให้คนนะครับที่ปลูกต้นไม้หรือผู้ใดที่อยากปลูกต้นไม้อยู่ติดกับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับเนาะ แรงต่ำนี่บ่เท่าไรครับแต่แรงสูงนี่ อันตรายนะครับเพราะเป็นเป็นเป็นสายเปื่อยนะครับสายเปื่อยนำ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เร็วนะครับแปดปีเก้าปีก็สูงประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ เสาไฟฟ้านี่สูงแค่เมตรบ่ฮู้นะครับประมาณสิบเมตรขึ้นละแต่ว่าต้นไม้ก็ถึงนะครับ เลยอยากฝากพี่น้องมีสายสายเขียวนะครับที่ ชมอยู่ในคลิปนี้นะครับว่าการปลูกต้นไม้นะครับนี่ครับ กับหมอก็อย่าไป อ่าปลูกไก่เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับแต่ว่าปลูกพวกกาแฟไว้ยังไงนะครับแต่บ่เป็นหยัง แต่ต้นไม้ประดู่ไม้หยังนี่ครับมันการเสียเวลานะครับเสียเวลาแล้วก็ เสียความรู้สึกดีๆแล้วก็เป็นเสียมันดีบ่ดีดีอยู่บ่ถึงกันสูญเสียชีวิตนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็ว่าเห็นไฟลงแล้วผู้ขี่รถผ่านนะครับเพิ่นก็ว่าเห็นไฟมันลงมา ลงมาจากสายไฟนะครับลงมาสู่มาลงมากับ ต้นไม้นะครับเห็นเป็นรูปไฟเป็นแสงไฟลงมาเลยนะครับตอนลมพัด ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ